อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี นะครับช่องเบนซ์รถไถซิ่งนะครับ กะช่วงนี้นะครับกะลงแหน่บ่ลงแหน่นะครับกะงานกะหลายอยู่นะครับ กะสิพยายามลงให้เบิ่งนะครับอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ว่าแต่ละมื้อเฮ็ดหยังแหน่นะครับอ่ะมื้อนี้นะครับเราได้ทำการนะครับ รื้อนะครับแกะวิจัยโรเตอรี่นะครับ Rx หนึ่งหกสี่ อี นะครับทุกรุ่นเฮ็ดคือกันเบิดนะครับทุกรุ่นเฮ็ดคือกันเบิดนะครับ ทุกรุ่นหลักการทำงานคล้ายๆกันหมดนะครับแต่เพียงแต่ว่า มันสิใส่ลูกปืนนะครับคนละเบอร์แล้วก็หลายอย่างนะครับบ่คือกันนะครับ แต่การทำงานมันคือกันเบิดกับโรเตอรี่นะครับ อ่ะตัวนี้นะครับ มันจะมีอาการก็คือว่ามันบ่หมุนนะครับ ตัวจอบหมุนนะครับมันบ่หมุนนะครับคือใบบ่หมุนนะครับ ใบบ่หมุนนะครับในที่นี้นะครับก่อนเฮาสิ ก่อนที่เฮาสิไป ฮู้ว่ามันเป็นหยังนะครับเกิดจากหยังนะครับ สิมาไล่นะครับหลักการทำงานให้ฟังก่อนนะครับหลักการทำงานของมันนะครับก็คือนี่ครับ ชุดนี้นะครับเป็น ชุดเพลา พี ที โอ นะครับ เมื่อเฮาขึ้นนะครับอยู่ที่หน้ารถนะครับ ของสามหกมันจะอยู่จุดนี้นะครับคือเหยียบคลัตช์นะครับแล้วก็เข้าตัวนี้นะครับไปที่ห้าร้อยสี่สิบนะครับมันก็จะทำงานนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะทำงานนะครับตัวนี้สิเฮ็ดงานนะครับสิทำงานนะครับทำงานนะครับก็สิส่งกำลังมาที่นะครับย่อยนะครับ ย่อยโรเตอรี่นะครับเข้ามาหาชุดเกียร์นะครับ เข้ามาหาชุดเกียร์นะครับ เข้ามาหาชุดเกียร์นะครับชุดเกียร์นะครับก็สิส่งกำลังนะครับ ผ่านเพลานะครับ เพลาข้างนะครับเพลาข้างนะครับจอบหมุนนี่นะครับมันบ่ได้หมุนสองข้างนะครับ มันหมุนข้างเดียวนะครับมันหมุนข้างเดียวก็คือข้างนี้นะครับ มันหมุนข้างเดียวนะครับหลายคนก็คิดว่า เอ้าเรามานี่นะครับ แล้วมานี่มันเป็นแม่นหยังนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับค้ำมาซื่อๆนะครับตัวนี้ก็เป็น มานี่ก็มีลูกปืนนะครับลูกปืนลับนะครับแล้วก็ แล้วก็มีเพลานะครับเสียบเข้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับหลักการทำงานของเขาก็คือ เปิดนั้นนะครับส่งกำลังมานี่มาเข้าชุดเกียร์ครับแล้วก็มานี่นะครับ แล้วก็โซ่นะครับพูดครับโซ่ โซ่นะครับโซ่ตัวนั้นนะครับ โซ่ก็สิมาขับนี่นะครับ โซ่ก็สิใส่ในเพลาตัวบนนะครับ พูนเพลาตัวบนนะครับก็สิใส่ในเพลาตัวบนแล้วก็มาขับนี่ครับลงมานี่ปึ๊บตัวนี้นะครับหลายคนว่าเอ้าตัวนี้ได้มีหน้าที่มีหยังนะครับ ตัวนี้นะครับมีหน้าที่ตึงโซ่นะครับ ตึงโซ่นะครับก็สิมีน็อตมาไล่อีกเทื่อนึงนะครับน็อตน่าจะเป็น น็อตตัวใหญ่นะครับ น็อตตัวใหญ่สองตัวนะครับน็อตตัวใหญ่สองตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับมานี่ปึ๊บปึ๊บ เมื่อเฮาฮู้นะครับ หลักการทำงานของมันแล้วนะครับแล้วเฮาสิฮู้ได้จั่งใดนะครับแก้ปัญหาจั่งใดนะครับจั่งสิถูกจุดนะครับเวลามันมีปัญหาครับอ่ะอันดับแรกนะครับ อันดับแรกเมื่อเฮาขึ้น เกียร์นะครับ พี ที โอ นะครับ จอบหมุนบ่หมุนนะครับเราสิสามารถเช็คได้จั่งใดนะครับ ว่ามันเป็นในจุดใดนะครับ เมื่อเราขึ้นบ่หมุนแล้วนะครับเราอย่าไปเร่งเครื่องใส่นะครับ ให้มันหมุนตามปกตินะครับ แล้วก็ ให้นะครับ อันดับแรกครับ ขึ้นไว้นะครับ มันบ่หมุนอยู่แล้วครับ ขึ้นไว้นะครับ แล้วเราก็มาฟังเสียงนะครับ ฟังเสียง ฟังเสียงอยู่ประมาณนี้นะครับ ว่า ช่วงนี้น่ะมันหมุนบ่นะครับ มันหมุนบ่นะครับ คันรู้ว่ามันหมุนนะครับ มันหมุนเราก็จับมาแบบนี้นะครับ ว่า ความรู้สึกของเรานะครับ แต่ละคนนะครับก็ จะมีความรู้สึกนะครับ เพราะว่าเราจับเบิ่งจั่งซี้นะครับ ว่าช่วงนี้นะครับ มันมีการสั่นบ่นะครับ หรือว่ามันอยู่ซื่อๆนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ มานี่นะครับ คันกรณีนะครับ มันมีหลายกรณีนะครับ กรณีที่หนึ่งนะครับ กรณีที่หนึ่งก็คือว่า ชุดเกียร์นี่ เฟืองตัวนี้นะ เฟืองตัวนี้นะครับ ตัวยาวมันสิมานี่นะครับ แล้วก็สิมีดอกจอกอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็มานี่นะครับ ก็คือว่าชุดนี้นะครับ ชุดนี้มันจะรูดนะครับ มันจะมักรูดนะครับ มักรูดอยู่ตัวหลังนะครับ ตัวหลังนะครับ มันจะเป็นเฟืองประกบมานะครับ มันจะมักรูดนะครับ ตัวนี้ก็เฮ็ดให้ บ่ส่งกำลังไปที่ด้านข้างได้คือกันเฮ็ดให้บ่หมุนได้คือกันนะครับ ก็คือเพลาตัวนี้นะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ มันจะอยู่นี่นะครับ มันจะประกบกับดอกจอกนะครับ มันสิเป็นเฟืองเข้ามานะครับ มันจะมักรูดครับ ตัวนี้มันจะมักรูดนะครับ สองนะครับ สองในจุดใดได้อีกนะครับสองนะครับ เมื่อจุดนี้เราเช็คจุดนี้แล้วนะครับ เกิดว่ามัน ปกตินะครับบ่มีหยังเกิดขึ้นนะครับ มันก็จะมีเพลานะครับ เพลายาวนะครับลวงมานี่นะครับ เพลายาวลวงมานี่นะครับ เพลายาวลวงมานี่นะครับ มันก็จะมี ประกบเฟืองนะครับอีกเทื่อนึงนะครับ เมื่อเราเช็คในจุดนี้แล้วนะครับ นี่ของผมมันจะเป็นในจุดนี้นะครับ ของผมก็คือบ่รูดนะครับ แต่ว่าขาดเลยนะครับ อ่ะเพลายาวนะครับ ที่มาจากจุดนั้นนะครับก็สิเป็นเพลาเส้นนี้นะครับ เพลาเส้นนี้นะครับ ให้เรานะครับ ถอดนะครับ ถอดนะครับ ถอด ชุดนี้ออกมานะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ออกมาคือว่าให้มันเหลือแต่เพลานะครับ ถอดสเตอร์ตัวนี้ออกมานะครับ หมุนเบิ่งก่อนก็ได้นะครับ ถ้ามันหลวมแรงนะครับ ถ้าเฟืองมันล้มนะครับก็ให้สันนิษฐานได้เลยนะครับ ว่า เป็นที่เฟืองนะครับ เฟืองมันล้มนะครับเฮ็ดให้มันรูดนะครับ เวลาถึกหนักนะครับ มันจะหยุดเองนะครับ ถึกหนักจะหยุดเองก็มีเสียงดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับ ก่อนมันสิเสียนะครับ แต่ของผมมันขาดนะครับ มันขาดแบบนี้เลยนะครับ อ่า หลายคนก็สิคิดว่า อู้เพลาบักอย่างใหญ่มันคือขาดได้ครับ ตัวนี้นะครับบ่แม่นของศูนย์นะครับ ตัวนี้เป็น อะไหล่ด่วนยี่ห้อสีเขียวนะครับ อะไหล่ด่วนยี่ห้อสีเขียวนะครับ เพลานี่นะครับเส้นละพันกว่าบาทนะครับอะไหล่ด่วนนะครับ ของศูนย์อยู่ที่ สามพัน กว่าบาทนะครับ แต่ผม ด่วนนะครับ ตอนนั้นศูนย์ปิดนะครับรถเสียวันอาทิตย์นะครับ ก็เลย ได้เพลาเส้นนี้มานะครับ ใส่นะครับ เป็นเส้นที่สองนะครับ เส้นที่สองนะครับ เส้นที่สองนะครับ ก็คือมันขาดนะครับ มันก็เลย พอชุดนี้ขาดนะครับ ชุดนี้ขาดนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีลูกปืนนะครับ มารองรับ ก็คือมันจะหมุนแค่เพลานะครับ ของผมสังเกตได้ง่ายๆเพราะว่ามันแกว่งนะครับ มันแกว่งมาตีนี่นะครับ นี่ครับ มันแกว่งมาตีนี่ แต่ตีบ่แรงครับ มันสิไหลแป้ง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 ค่อยๆจั่งซี้ครับ นี่นะครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่เฮ็ดให้มันบ่หมุนได้นะครับ มันบ่มีหยังซับซ้อนนะครับโรตารี่นะครับ นี่ครับคันตัวนี้รูดนะครับ ก็เปลี่ยนเพลานะครับ ยกเพลาเปลี่ยนเลยนะครับ หรือว่าสิเชื่อมใส่ก็ได้นะครับ ใส่ลวดเชื่อมเหล็กหล่อนะครับจั่งสิอยู่นะครับ ลวดเชื่อมเหล็กหล่อนี่สิเป็นสีแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นสีแบบนี้นะครับ นี่ครับจั่งสิอยู่นะครับ เส้นละเส้นละประมาณ สามสิบสี่สิบบาทนะครับ เชื่อมเลยนะครับ ผมเชื่อมแล้วนะครับ มันอยู่นะครับ ใช้ได้โดนเติบนะครับ ก่อนผมสิเปลี่ยนนะครับ ก็คือว่าเชื่อมแล้วมันอยู่นะครับ อยู่บ่แกว่งครับ ใช้ได้ดีนิ่มคือเก่านะครับ แต่ว่าปัญหาตามมานะครับ ก็คือเพลามันด้นแล้วนะครับ มันมาหลุดตัวในนะครับ มันมาหลุดตัวในนะครับ เวลาเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนเบิดชุดนะครับ เปลี่ยนจุดนี้นะครับ แล้วก็ชุดเฟืองนี้ยกออกมาเลยนะครับ ก็คือซื้อชุดใหม่ใส่นะครับ นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ที่เฮ็ดให้มันบ่หมุนนะครับ ในกรณีที่โซ่ขาดนะครับ ส่วนมากสิบ่ค่อยเจอนะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยเจอนะครับ ในกรณีโซ่ขาดนะครับ หรือว่าก็โซ่หย่อนนะครับ ไปตีฝานะครับ โซ่หย่อนนะครับ มันจะมาตีฝานี่ครับ จะมาตีฝา มันก็สิขาดนะครับ ช่วงนี้ครับ ถ้าโซ่มันหย่อนนะครับ มันสิมาขาดนะมันก็สิซึมออกนอกครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนมากนะครับ เจอปัญหานี่มันเสียงดังคือโซ่มันหย่อนครับ โซ่มันหย่อนก็คือเราก็ทำการปรับตั้งในจุดนี้เข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับตัวปรับตั้งนะครับ ผมได้เชื่อมน็อตเพิ่มนะครับ เพราะว่าให้มันมีระยะการปรับตั้งที่หลายกว่าเก่านะครับ ก็คือโซ่น่ะมันได้อยู่แล้วนะครับ มันได้อยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับสรุปง่ายๆก็คือว่า ของผมเป็นอาการเพลาขาดนะครับ ที่เป็นได้นะครับ เฮ็ดให้บ่หมุนได้คือมีนี่ครับ ชุดนี้นะครับรูดนะครับ เฟืองรูดนะครับ นอกในเช็คดีๆนะครับ ถอดออกมาเช็คเบิดเลยก็ได้นะครับ แต่ของผมนี่ ผมอยู่กับวงการนี้มาโดนผมก็พอรู้นะครับ ว่าจุดนี้จุดนี้มันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ มันก็แก้ปัญหาได้ง่ายนะครับ แก้ปัญหาได้ถูกจุดนะครับ การเอาลูกปืนออกนี่ก็ง่ายนะครับ ง่ายนะครับสำหรับผมนะครับอ่ะ โอเคครับผมคันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนะครับ YouTube นะครับ ช่องเบนซ์รถไถซิ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ